ช่วงนี้ก็ราชบุรีก็ซ้อมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีนักเตะใหม่มาด้วยเป็นไงเนี่ยคนนี้เนี่ยคุณภาคินนี่ยังไง
ครับผม ก็ลุ้นเซ็นสัญญาอยู่ครับ ตอนนี้
<laughs>
<chuckles> เขาก็เขาช่วงนี้
เซ็นเซ็นสัญญานี่คือคนคนซ้ายหรือคนขวาเซ็นสัญญาเนี่ย
น่าจะคนซ้ายเซ็นก่อนตอนนี้คนขวาก็ยังรอไปก่อน <chuckles> คือพี่โน่เขาก็แบบเขาก็ไปเล่นบอลด้วยกันบ่อยครับ แล้วก็เขาก็เขาก็อยากเล่นบอลเขาเป็นคนที่ชอบฟุตบอลมาก
อ่า เขาก็ชอบฟุตบอลเนาะชอบฟุตบอลอ่าใช่
ครับเขาก็เลยมาถามว่ายังซ้อมอยู่ไหมอะไรเงี้ยผมบอกซ้อมซ้อมที่ราชบุรี
อืมอืม
ผมขอไปซ้อมด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ผมก็เลยโทรหาพี่ฟุกก็บอกว่าได้นะ แต่ว่าผม treat จะ treat เหมือนผู้เล่นคนอื่นเลยนะพี่โน่โอเคไหม
อ่า อ่าก็ซ้อมแบบเต็มที่อ่า
ครับ ใช่ถ้าถ้าลงไปในสนามแล้วก็ต้องแบบต้องสั่งต้องด่าต้องดุต้องอะไรได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
เขาก็โอเคได้เขาก็มาซึ่งพี่โน่ร่างกายดีอยู่แล้ว แล้วก็เล่นเล่นได้ดีอยู่แล้วโดยที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาถ่วงอ่ะพี่ไม่ได้มาแบบ
อืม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 เขาเอาตัวรอดของเขาได้
อ่าทำให้มันเสีย เอาตัวรอดได้ก็
อ่า เล่นบอลดีเล่นบอลดีคุณโตโน่
ก็ถือว่าโอเคแล้วเขาก็เขาก็มาใช้ชีวิตก็มาเก็บตัวอยู่ที่นี่ซ้อมอยู่ที่นี่
เหรออ๋อ
ตลอดเลยสามอาทิตย์ละครับ
อ่า
ก็คือ
อ่าฮะ
ด้วยสถานการณ์อะไรด้วยเขาเขาก็
อืม
มาอยู่ตรงนี้ตลอดซ้อมอยู่กับทีมตลอดเลยครับ
ครับอ่ะเรื่องอนาคตเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงเนาะแฟนๆก็อาจจะอยากเห็นโตโน่เล่นคู่กับจักรพันธ์ซะหน่อย
ครับผม เออ <chuckles>